โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาห้าทุ่มตรงในฟุตบอลลีกของตุรกีนะครับอันคารากูคูเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสอันคารากูคูเนี่ยอยู่ท้ายตารางนะครับมีแค่เก้าคะแนนครับเกมล่าสุดบุกเสมอเกนเคอร์บริจี้มาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวหลักมีเตียโกปินโตข้างหน้าเป็นเอมเมอร์กูราวเป็นตัวทีเด็ดฝั่งของเบซิกตัสมีอยู่ยี่สิบสองแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเออร์ซูรัมมาสี่ต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆก็นำโดยเบอร์นาร์ดเมนซ่าอาติบ้าฮัตชินสันนะครับราชิดกัสซาวครับหน้าเป้าเป็นวินเซนต์อาบูบาก้านะครับ แน่นอนก่อนเกมเขายกให้เบซิตัสบุกมาเหนือกว่าครับพิสถิติดู head to head นะครับเบซิตัสก็ดีกว่านะครับเอาชนะได้สี่จากห้าเกมหลังสุดที่เจอกันไม่ว่าจะเล่นที่ไหนนะครับแล้วจะว่าไปฟอร์มช่วงหลังเบซิตัสก็ดีครับพวกเขาชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดแถมห้าเกมหลังสุดนี่ยิงใส่คู่แข่งถึงสิบห้าประตูนะครับเรียกได้ว่าเฉลี่ยเกมหนึ่งนี่เบซิตัสยิงได้ถึงสามลูกครับดังนั้นดูแล้วมาเยือนอังคารากูคูทีมท้ายตารางครับแม้ว่าช่วงหลังจะเริ่มดีขึ้นแต่ว่าศักยภาพโดยรวมยังเป็นรองเบซิตัสอยู่เยอะนะครับผมมองว่าวัดใจไปที่ทีมเยือนครับเบซิตัสดีพอที่จะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์เบซิตัสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย